สวัสดีครับมาพบพ้อกันอีกเคยนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้มาพบพ้อกันยามมื้อแลงนะครับ อ่าบรรยากาศบ่ายๆนะครับพาพี่น้องมาชมนะครับ พาพี่น้องมาชมสวนมันสำปะหลังนะครับ มันไฮนานะครับอืมตอนนี้ก็ สินค้ามันกำลังมาแห้งนะครับหินฮอตมาแห้งนะครับ มันสำปะหลังปลูก ไฮนานะครับนี่ครับ นี่ครับปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับนี่ครับปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับนี่ครับ มันไฮนานะครับมันงามๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ มันเป็นไฮนานะครับปลูกเป็นไฮเป็นไฮเป็นไฮนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันไฮนานะครับพอวัฒนากะ ปลูกเองนะครับ นี่ของพอวัฒนาเองก็ปลูกอยู่ที่ประมาณห้าไร่นะครับ มันไฮนานะครับ แต่ว่าให้เน้นเป็น อ่าหนึ่งไร่นะครับไอ้ครับ เพราะมันเป็นไฮไผไฮมันนะครับ อ่าเป็น อ่าเขาปลูกอยู่ที่ประมาณนะครับห้าเดือนนะครับนี่ครับเขาปลูกอยู่ที่ประมาณห้าเดือนนะครับ นี่ครับ อ่าหลายคนก็ว่าโอ้ยข่อยปลูกบ่ได้ดอกนะครับบ่มีน้ำนะครับ อ่าเพราะว่ามัน อ่าปลูกไปแล้วอย่ามันตายนะครับ ก็คือว่าบ่มีน้ำเขาก็ฉีดด้วยครับ ฉีดเอ่อถังปีนี่ครับนี่ครับ เอ่อถังสิบหกลิตรหรือยี่สิบลิตรนี่ครับฉีด พ่นนะครับ อ่าถ้าเป็นอ่าพ่นโฟทีนะครับนี่เราใช้โฟทีนะครับนี่ครับ โฟทีนะครับ เราใช้โฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อ่าก็ประมาณสิบวันต่อหนึ่งครั้งนะครับสิบวันต่อหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับนี่เพิ่งก็จะงามๆแบบนี้นี่ครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนี่ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับบ่ต้องเอ่อสูบน้ำใส่นะครับบางคนก็ว่าโอ้ยข่อยบ่มี น้ำลงสานะครับข่อยบ่มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าน้ำที่จะมาใส่มันสำปะหลังนะครับ สูบใส่นะครับ บ่ได้นะครับ สูบมันใส่บ่ได้นะครับ เพราะว่าสูบมันใส่นี่ มันก็จะรากเน่านะครับอืมเพราะฉะนั้นเราฉีด น้ำดีที่สุดนะครับ เราฉีดน้ำแต่ว่าเราขยันฉีดแน่น้อยนึงนะครับนี่ครับ มันเป็นพืชให้หน้านะครับปลูก ปลูก ปลูกตอน ปลูกตอนอัน อ่า หน้าเขาว่างนะครับปลูกตอนเกี่ยวข้าวแล้วนะครับนี่ครับปลูกตอนเกี่ยวข้าวแล้ว ก็อายุของ มันในหน้าก็อยู่ที่ประมาณ สี่ห้าเดือนนะครับนี่ประมาณสี่ห้าเดือนเขาก็เล่งแน่จักน้อยนะครับนี่ครับเขาก็เล่งแน่จักน้อยนะครับ โดยใช้โฟทีนะครับนี่ครับโฟทีซองนะครับนี่ โฟทีซองหนึ่งซองก็หกร้อยบาทนะครับ สามซองก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหรืออีกได้หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อยบาทส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ หรืออยากได้นะครับอะมิโนแบ็กนะครับนี่ครับ อะมิโนแบ็กนะครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับอะมิโนแบ็กนะครับ ฉีดร่วมกับโฟทีนะครับฉีดร่วมกับโฟที นี่ครับโฟทีหนึ่งช้อนต่ออะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับนี่ครับ อะมิโนแบคหนึ่งฝาอะมิโนแบคเนี่ยเพิ่งกับเป็น ขวดนี้ก็บรรจุบรรจุอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนี่ขวดนี้ก็หกร้อยบาทนะครับขวดนี้ก็หกร้อยบาทฉีดพ่นได้ประมาณห้าหกไร่นะครับนี่ครับ หนึ่งขวดต่อฉีดได้ประมาณห้าหกไร่นะครับ เฮามีแนวดีๆก็อยากมาบอกนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็โฟทีนี่ครับโฟทีหนึ่งช้อน ต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็อะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับนี่ใช้ร่วมกันนะครับนี่ครับ ถ้ามันสำปะหลังสามเดือนขึ้นไปนะครับเราก็ต้องฉีดพ่น โฟทีสองช้อนนะครับอันนี้ เราต้องฉีดพ่น โฟทีสองช้อน แล้วก็อะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับเพื่อระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับนี่คืออยู่ในระหว่างระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับแต่ตอนนี้มันสำปะหลังยังน้อยอยู่ครับนี่ มันสำปะหลังยังน้อยอยู่ยังระเบิดไม่ได้นะครับนี่ครับยังระเบิดไม่ได้นะครับคือเราก็ต้องใช้โฟทีไปก่อนนะครับ โฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นได้นี่ครับ ถ้าเราฉีดพ่นต่อหนึ่งครั้งก็หนึ่งซองก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับต่อหนึ่งซองนะครับนี่สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับต่อหนึ่งซองเพราะว่าเพิ่นเป็นช้อนเล็กๆนะครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับนี่ครับ ผมพ่อวัฒนา เกษตรออนไลน์ก็เลยมีแนวดีๆก็เลยอยากมาบอก